เจ้าชายกินนรีและกรงทองคำ ใจกลางป่าหิมพานต์อันศักดิ์สิทธิ์มีนางกินรีตนหนึ่งนามว่ามุกติกา นางมีปีกดุจใยไหมสีรุ้ง และมีเสียงร้องอันไพเราะราวกับระฆังแก้ว นางรักอิสรภาพเหนือสิ่งอื่นใด และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในแดนเทพ วันหนึ่งเจ้าชายวิชัยผู้เกรียงไกรแห่งแคว้นมนุษย์ได้เดินทางลึกเข้าไปในป่าหิมพานต์เพื่อออกล่าสัตว์ พระองค์เห็นนางมุกติกาโบยบินและหัวใจของพระองค์ก็ถูกตรึงไว้ด้วยความงาม ที่ไม่เคยพบเห็นนั้นทันที เจ้าชายวิชัยไม่เคยรู้จักคำว่า ปฏิเสธ พระองค์สั่งทหารให้สร้างกรงที่ทำจากทองคำอันวิจิตรและจับตัวนางมุกติกามารวมไว้ในนั้นเพื่อหวังให้เป็นภรรยาของพระองค์โดยมิได้คำนึงถึงความยินยอมของนาง เจ้าชายวิชัยทรงนำของกำนัลอันล้ำค่าที่สุด มามอบให้แก่นางกินรีพระองค์ตรัสคำหวานนับพัน หวังให้นางมุกติกายอมรับในความรักที่พระองค์มอบให้แต่นางกลับเอาแต่เงียบงัน ความรักของข้าคืออำนาจสูงสุด ในอาณาจักรนี้เจ้าจักได้ทุกสิ่งที่ใจปรารถนาหากยอมรับในข้า เจ้าชายวิชัยตรัสด้วยน้ำเสียงที่เคยชินกับการออกคำสั่ง เพราะทรงเชื่อว่าอำนาจของพระองค์จะนำมาซึ่งความรักได้ นางมุติกาส่งเสียงตอบแผ่วเบาราวเสียงกระซิบของสายลม ความรักที่แท้จริงไม่ต้องการกรงขังหากปราศจากอิสรภาพแล้วแม้ทองคำและอำนาจก็มิอาจสร้างความสุขได้ หลายวันผ่านไปเจ้าชายวิชัยทอดพระเนตรเห็นความบริสุทธิ์ของนางมุกติกาพระองค์เห็นว่าปีกสีรุ้งของนางเริ่มหมองลง และดวงตาของนางสะท้อนความเศร้าสร้อยจากการถูกจองจำ ในที่สุดพระองค์ก็ตระหนักถึงความผิดบาปของตนเอง ความรักไม่ใช่การครอบครองแต่คือการมอบอิสรภาพให้แก่ผู้ที่รักการใช้อำนาจเพื่อบังคับจิตใจนั้นคือการทำลายความรักด้วยมือของตนเอง เจ้าชายวิชัยทรงเปิดกรงทองและปล่อยให้นางมุกติกาเป็นอิสระ นางกินรีเงยหน้าขึ้นมองพระพักตร์ของเจ้าชายที่เปี่ยมด้วยความสำนึกผิดก่อนจะคลี่ปีกอันงดงามและสดใสของนางออก นางมุติกาทรงประทานพรให้แก่เจ้าชาย ขอให้ความเมตตาจงนำทางท่านในการปกครอง แล้วนางก็โบยบินกลับคืนสู่ป่าหิมพานต์โดยทิ้งไว้เพียงบทเรียนอันล้ำค่าที่ว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออำนาจแห่งความเข้าใจ